ละเจ้า เคียงกับหน้า หากบ่ เห็น พวกลูกหลานบ่ได้เว้น ไทยทำอยู่ทรง ที่สู่ทรงหยาดน้ำเท ให้ส่วนกุศล ผู้คนนั้นขาเจ้า บ่ละบวนของทาง ไป ใส่ถึง เน แก้วตกตะกา ให้เจ้าเมื่ออยู่กลาง เมืองสวรรค์สนุก โลกนี้บ่เที่ยงแท้ อย่ามาได้ แม่นทองเที่ยว แม่นทองเที่ยว โอ้ โอ้ ลองหาลองตาดูดี ร้อยว่าที่มาก่อนวันทา พระพุทธปาฏิมา พระธรรมา พระสังโฆ นบน้อมคุณความดี ที่เคยมีทางกายมโน ว่าที่มาพระโค ลูกหลานจึงมาพรวันทา เกิดแล้วต้องละโลกพุทธองค์ท่านทรงสอนมา ที่ยัง ให้ไปหา ทำสัมมาเข้ามา ใจ ทำดี ลาเป็นชั่วอย่าเมามัวทำผิดของตาย ที่ไป จากโลกไต เราจะได้ไปถึงสวรรค์ แดนนิพพานตามลงคา กราบหนึ่งลูกขอท่านจงอโหสิกรรม กราบสองขอท่าน ที่สุขบนสวรรค์ตลอดไป ชาติหน้าถ้าหากมีฉันใดขอให้เราได้เกิดมาร่วมบุญกัน ธรรมานั้นกุศลบุญสวดสมอันว่าธรรมานั้นดีชั่วก็แม่นธรรมบ่ดีซ้ำหรือว่าชั่วก็แนวเดียวล้วนแต่เป็นธรรมะให้หมู่เฮาจำไว้สังขารใจมาแล้วไปก็บ่เที่ยงเกิดขึ้นมีมาแล้วแด่ดินเสื่อมสูญสุขอยู่คุณมองระงับสังขารที่ล่วงถึงนิพพานกันแม่นเฮาทำได้ จำเอาไว้องค์พุทโธเพิ่นบอกเราเฮาผู้ยังสติล้วนคงตั้งอย่าหลง น้อมทำคงเอามาใส่ในมโนบุญกุศลที่นำพา ให้หมู่เฮา เจริญยิ่ง
ขอบคุณครับนะขอเชิญเจ้าภาพนะครับนะได้มอบเงินสนับสนุนทางกลุ่มครับอย่าเพิ่งเข้านะครับ เชิญนะครับมอบให้กับ เอาประธานชมรมนะครับนะ คุณ สงกรานต์บุญมาแล้วกันนะครับเชิญด้านในแล้วครับป้าครับเดินไปเลยครับ เข้าแถวตรงไหนก็ได้ครับ ขอบคุณนะครับนะทางเจ้าภาพเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มอบเงินสนับสนุน ให้กับกลุ่มนางรำ รักสุขภาพตำบลน้ำชุนนะครับ ขอบคุณทั้ง สิบห้าท่านนะครับ ก็คงต้องถึงนะครับนะขั้นตอนหรือพิธีในการทอดผ้า ปังสกุลอุทิศส่วนบุญสุกุศล ให้กับท่านสิบเอกเทพนิมิตผู้วายชนในวันนี้นะครับการทอดผ้าปังสกุลนั้นก็มีอยู่ทั้งหมดสามชุดด้วยกันนะครับ ผมก็จะเรียนเชิญ ชุดแรกทั้งสิบท่านได้ออกมารับผ้าปังสกุลนะครับเดี๋ยวให้ ทางพี่น้องนะครับนะช่วยยืนด้านหน้าหน่อยครับ เตรียมยื่นซอง กับ ผ้าปังสกุล ให้กับทางเจ้าภาพ